สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ Life in U S A by เฮียเบิ้ม Las Vegas นี่ต้นกะเพรานะครับ ผมปลูกในกระถางกระถางใหญ่นะครับ งามมากตอนนี้นะครับ นอกจากกะเพราแล้วก็มีโหระพาด้วยนะครับ นี่ต้นขมิ้นนะครับ ขมิ้นออกดอกด้วยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกระถางนะครับ นี่ในกระถาง เป็นโหระพานะครับ สวยงามมาก สองกระถางใหญ่ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกกระถางหนึ่งนี่เป็น กะเพรา เดี๋ยวผมจะตัด เอาไป ขายแล้วก็แจกเพื่อนๆ วันนี้จะไปวัดนะครับ ก็คนไทยส่วนมากไปวัดก็มีของอะไรก็เอาไปแจกหรือไปขาย หาเงินเข้าวัด อืม หอมมาก กะเพรา โหระพา ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.